พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Elemental เกมมือถือแนว ทู ดี MMO กราฟิกสไตล์พิกเซลน่ารักน่ารักนะครับ วิธีการเล่นก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกเหมือนแนว auto MMO ทั่วไปนั่นแหละ แต่ด้วยความที่มันเป็นแนวตั้งแล้วก็พิกเซลนะฮะทำให้เกมเนี้ยไม่เปลืองทรัพยากรครับ คิดว่ามือถือหลาย ๆ รุ่นน่าจะเล่นได้โดยไม่มีปัญหา และนอกจากนี้ตัวเกมยังรองรับภาษาไทยอีกด้วยนะสำหรับใครที่เข้าเกมแล้วไม่ใช่ภาษาไทยดูด้านบนนะครับ มันจะมีขีด สาม ขีดอยู่นะครับ แล้วก็ไปที่คำสั่ง settings แล้วก็เลือก language settings นะครับ มันจะมีภาษาไทยให้เราเปลี่ยนอยู่ตรงนี้ สำหรับอาชีพนะครับท่านผู้ชมทำแค่ สองถึงสาม quest เท่านั้นครับเขาจะให้มาเปลี่ยนกับนักบวชวิญญาณ เขาจะให้เลือกเลยครับว่าจะเป็นกายภาพหรือเวทมนต์นะครับ กายภาพก็จะมี สอง อาชีพคือโจรกับนักรบ ส่วนเวทมนต์ก็จะมีพ่อมดกับผู้ฝึกควบคุม ในเกมเขาไม่ได้บอกอะไรมากครับ บอกแค่ว่ามันเล่นง่ายหรือเล่นยากครับ ส่วนตัวผมชอบนักเวทก็เลยต้องเล่นพ่อมดไปตามระเบียบ สำหรับการแต่งหน้าทำผมก็ไม่มีนะครับ มันมีแค่ costume น่ารักน่ารักแบบเนี้ย คือเขาสุ่มๆมาให้ก็มีไม่กี่แบบก็ลองเลือกดูกันแล้วกันนะ สำหรับวิธีการเล่นนะครับท่านผู้ชมดูด้านขวาตรงนี้เห็นไหมเออมันเป็นปุ่มเล็กๆนิดนึงครับแตะขึ้นมาเสร็จปั๊บมันจะมีเอ่อ quest เด้งขึ้นมากดย้ายเลยก็ได้ ตัวละครเราก็จะเดินไปคุยกับ เอ็น พี ซี ให้ แต่ว่าเราต้องดูด้วยนะครับว่า เอ็น พี ซี คนนั้นทำอะไรได้บ้าง คือบางทีเขาแบบมีร้านค้ามีอะไรอยู่ด้วยไง เราเลยจำเป็นต้องอ่านนิดนึงครับว่าการรับ quest เนี่ยจะต้องกดเมนูไหน แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่เมนูแรกสุดนั่นเองครับนอกจาก quest หลักแล้ว quest ย่อยก็มีนะครับ เราจะเจอ เอ็น พี ซี ที่มีเครื่องหมายอะไรเอ่ยอยู่บนหัว อันนี้เราต้องรับ quest เองนะครับผม อ่ะก็กดเลยชายชราและ monster กดยอมรับ ทีนี้ก็จะเห็นว่า quest มันมีมากกว่าหนึ่ง quest แล้วใช่ไหมครับ นั่นแหละครับผม การรับ quest ย่อยก็ง่ายๆแค่นี้แหละ สำหรับ quest ต่อสู้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมกดที่ quest มาแล้วเนี่ย มันจะไม่ได้สู้ให้อัตโนมัตินะ คือมันจะแค่เดินมาให้เฉยอะถ้าเกิดเราจะสู้ก็คือกด auto ด้านขวาล่าง แค่นี้แหละ แล้วเราก็ปล่อยให้ตัวละครเราสู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็อย่างที่เห็นอะกราฟิกก็ไม่มีอะไรนะครับ คือแบบบ้านๆเลย เป็นพิกเซล ทู ดี จริงๆนะฮะ บ้านๆจริงๆเนาะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า quest เสร็จแล้ว ท่านผู้ชมดูหลอดตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นสีฟ้าไหม มันจะค่อยๆขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเต็มเมื่อไหร่นั่นแหละก็คือ quest นี้เสร็จแล้วก็กดคำสั่งย้ายเหมือนเดิมเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปส่ง quest นั่นแหละครับ ก็เล่นง่ายๆแค่นี้แหละ ข้อควรระวังอย่างหนึ่งคือบางที quest เขา warp เรามาใน dungeon ครับ เราจะไม่สามารถใช้คำสั่งย้ายได้นะครับ ก็ต้องเดินเองครับ เดินเองก็อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมตั้งค่าแบบไหนมาเนาะ ก็คือพยายามเดินออกจากรู warp ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะออกจาก dungeon ได้นั่นแหละ ทีนี้มันจะมีประเด็นอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการติดตั้งยาแล้วก็ skill เห็นด้านล่างใช่ไหมครับ อ่าแล้วเราทำยังไงได้บ้างนะครับ อ่าถ้าเป็นยาเนี่ยกดตรงนี้ได้เลยที่เป็นฟันเฟือง อ่าแล้วเขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะติดตั้งอะไรบ้างนะครับ เช่นอาหารนะครับ หรือว่า item ที่เป็น potion ใช้แล้วหมดไปอะไรเงี้ย ก็สามารถมากดเปิดทำงานหรือว่าลงทะเบียนตรงนี้ได้เลย และมีการกำหนดด้วยว่าเลือดต่ำกว่าเท่าไหร่ถึงจะใช้ครับคำถามต่อมาคือแล้วถ้าเกิดยาหมดทำยังไงได้บ้างใช่ไหมครับอ่าเปิดเมนูขึ้นมาที่เป็นขีดสามขีดด้านบนนะครับ มันจะมีคำสั่งกลับไปที่หมู่บ้านก่อน กดสักครั้งหนึ่งครับ ก็จะกลับมาที่หมู่บ้านแบบนี้เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ด้านบนของจุด warp เลย มันจะมีร้านค้าขาย potion อยู่เดินเข้าไปได้เลย ในนี้จะมีพ่อค้าอยู่คนหนึ่งนะครับ ก็สามารถซื้อยงซื้อยาซื้ออาหารได้ที่นี่เลยครับ หรือจะขายของให้เขาคืนก็ทำได้เช่นเดียวกัน ส่วน skill เนี่ยท่านผู้ชมจะต้องทำ quest ไปเรื่อยๆก่อนจนกว่าเราจะได้ item เกี่ยวกับ skill มานะครับก็ลองเปิดกระเป๋าขึ้นมาดูด้านล่างก็ได้ครับเนี่ยมีตั้งหลายเมนูนะครับเมนูที่สองก็ได้มันจะเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับให้เราเลือกอันที่สองตรงนี้มันจะมีหนังสือ skill อยู่เห็นไหมครับนั่นแหละกดใช้ได้เลยนะครับเราก็จะเรียนรู้ skill นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเงื่อนไขไม่ถึงอาชีพไม่ใช่มันก็อาจจะเรียนไม่ได้แค่นั้นแหละ ส่วนอีกวิธีหนึ่งที่หา skill ได้ฟรีๆนะครับท่านผู้ชมเปิดเมนูขึ้นมาครับขีดสามขีดด้านบนเหมือนเดิมครับผมแล้วก็ไปที่คำสั่งย้ายนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยมันจะมีคนที่เกี่ยวข้องกับผู้ฝึกสอนใช้ skill ต่างๆตามอาชีพของเราอ่ะลองเดินไปคุยกับเขาดูครับอย่างก่อนอันเนี้ยผมไปหาพ่อมดมาเขามี quest ให้เราไปทำฆ่ามอนนิดๆหน่อยๆก็ได้หนังสือ skill มาเพิ่มอีกหนึ่ง skill นะครับแล้วก็จะมี นี่ด้วยบรรณารักษ์นะครับบรรณารักษ์เนี่ยจะเป็นพ่อค้าที่เขาขายตำรา skill เดี๋ยวกดย้ายเดินไปดูเลยก็ได้ครับพอมาถึงที่แล้วนะครับเขาจะคุยกับ เอ็น พี ซี ให้เราเลยอัตโนมัตินะครับแล้วเราก็เลือกคำสั่งฉันอยากใช้ร้านค้านะครับก็จะเห็นว่าเขามีขายอยู่จริงๆนะครับแล้วก็ต้องใช้เศษกระจกแห่งความรู้ด้วยมันได้มาจากกิจกรรมต่างๆแล้วก็สู้กับมอนก็ได้ด้วยนะครับทีนี้ท่านผู้ชมก็ลองดูครับว่ามี skill ไหนที่เราเรียนได้แต่ยังไม่ได้เรียนบ้างอย่างเช่นอย่างเงี้ยยังไม่ได้เรียนครับมันจะแจ้งเตือนเลยส่วนอันเนี้ยเรียนเรียบร้อยแล้วมันก็ไม่แจ้งเตือนใช่ไหมครับอ่านั่นแหละก็กดซื้อมาเรียน skill ได้เลยพอเราเรียน skill เสร็จแล้วให้ดูด้านล่างครับเมนูที่สามครับข้างๆกับกระเป๋าเมื่อกี้เลยนะครับถ้าเกิดอยากจะใช้ท่าไหนก็คือกดติดตั้งแล้วก็เลือกสล็อตได้เลยแค่นี้แหละครับจบง่ายๆอ๋อแล้วก็บาง skill เราเรียนมาเนี่ยมันอาจจะเป็นของอาชีพอื่นด้วยนะก็ลองดูกันแล้วกันครับ ส่วนต่อมาที่จะพูดถึงคือสัตว์เลี้ยงหรือผู้ช่วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมน่าจะเห็นอัศวินไฟเนี่ยเดินตามผมต้อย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 นี่ก็คือสัตว์เลี้ยงของผมนั่นเองนะครับเราเข้าเมนูที่สี่ได้นะด้านล่างนะครับจะเกี่ยวข้องกับระบบสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับถ้าอยากได้ใหม่ก็นี่เลยอัญเชิญทหารรับจ้างมันก็คือระบบการเปิดกาชาปองนั่นเองครับเดี๋ยวผมเปิดสามสิบใบเลยก็แล้วกันดูซิจะได้ของดีบ้างไหมให้ดูดาวเป็นหลักครับสีทองนี่คือดีที่สุดในนี้นะถ้าเกิดเป็นสีขาวสีฟ้าก็คือเฉยๆสีม่วงก็ดีขึ้นมาหน่อยครับน่าเสียดายครับที่ผมไม่ได้ระดับสีแดงหรือว่าสีบานเย็นนะครับสีบานเย็นจะสูงที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับแล้วก็มีตัวเดียวด้วยเนาะแล้วก็จะมีสีแดงอันนี้มีหลายคนหน่อยครับเพราะฉะนั้นผมเปลี่ยนคนดีกว่าก็คือเอาคนที่ผมมีที่ดีที่สุดก็คือเกรดโดดเด่นนะครับเอาใครดีอะ โอ้โหดูแล้วแบบว่า เลือกยากอะถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมเลือกแล้วอย่างเงี้ยเลือกแล้ว <laughs> นี่คือเลือกยากเลยงั้นงั้นอันนี้ก็แล้วกันนะครับก็คลิกเข้าไปได้เลยครับตรงรายละเอียดนะครับแล้วก็ใช้คำสั่งสวม เพียงเท่านี้สัตว์เลี้ยงของเราก็จะไปอยู่ด้านบนแล้วนะครับจะเห็นว่าตอนนี้ผมสามารถใส่ได้สองคนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมใส่คนหนึ่งเอาคนนี้ก็แล้วกันครับคล้ายๆคนเดิมเลยเนาะกดรายละเอียดเหมือนเดิมแล้วกดสวมคราวนี้เขาจะให้เลือกครับว่าจะใส่แทนใครมองผ่านๆนึกว่าศัตรูครับที่ไหนได้อ๋อสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะครับตัวใหญ่ใช้ได้เลยเหมือนกันนะครับเนี่ยส่วนการอัปเกรดก็ทำได้นะเมื่อกี้ท่านผู้ชมน่าจะเห็นเราเปิดกระชับปองมีซ้ำมาด้วยใช่ไหมครับอ่าเราคลิกเข้าไปที่รายละเอียดแล้วกดสังเคราะห์ก็ได้นะครับหรือไม่ก็เนี่ยเลยสังเคราะห์ batch นะครับเขาก็จะวิเคราะห์ให้ว่ามีใครบ้างที่สามารถสังเคราะห์ได้แล้วก็กดตกลงแค่นี้เอง สำหรับการอัปเกรดอุปกรณ์ก็ง่ายๆครับท่านผู้ชมเปิดกระเป๋าขึ้นมาเหมือนเดิมเลยแล้วก็คลิก item ที่เราต้องการอ่ะมันจะมีคำสั่งร่ายมนต์เห็นไหมครับอ่ะแตะเข้าไปได้เลยแล้วก็ใช้เงินแค่นี้เลยจบการตีบวกง่ายมากนะครับแล้วมันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือคาถา rune คาถา rune เนี่ยท่านผู้ชมจะต้องเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนจนมี rune ก่อนนะครับเดี๋ยวผมลบอันนี้ทิ้งไปก่อนละกันเดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้ดูโอเคถ้าเกิดว่าเราได้ rune มาแล้วกดลงทะเบียนแล้วก็กดเปลี่ยนเขาจะมี rune ให้เราเลือกซึ่งอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยจะเลือกอะไรสามอันนะครับและเดี๋ยวมันจะสุ่ม option ออกมาให้เราครับว่ามันจะได้อะไรครับเดี๋ยวลองดูเลยแล้วกันสามอันนี้ได้อะไรเอ่ยอืมอันนี้ดูทรงแล้วโอเคนะใช้ได้เหมือนกันคือเพิ่มพลังป้องกันหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของนี่ด้วยออร่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มันจะ trigger อัตโนมัติ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับไหนลองดูซิมันคืออะไรออร่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ออร่าล้อมรอบหน่วยรบมิตรภาพและขยายเพิ่มความสามารถของพวกเขาทำให้ attack กายภาพเวทมนต์ defense เพิ่มให้กับหน่วยรบมิตรภาพของเรานะก็คือคนที่อยู่ในปาร์ตี้เราสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงได้หมดเลยนะครับถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าอัตราการ trigger หรือว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเองนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองสร้างคาถา rune ดูใหม่นะครับโดยเปลี่ยนลักษณะของ rune นะครับเอาเป็นอันซุดแล้วก็ บีออกแล้วก็ บีออกก็แล้วกันนะครับเรียงแบบนี้นะครับลองดูได้อะไรมับ attack วิญญาณเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันอยู่ที่การผสม rune ด้วยนะครับและถ้าเกิดผสมเหมือนเดิมแล้วจะได้เหมือนเดิมไหมคำตอบคือได้เหมือนเดิมเลยนะครับผมแต่ท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นแล้วนะว่า rune ของเกมนี้มันมีหลายประเภทมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องไปเปิด Google หาสูตรดูครับว่าแบบไหนมันจะเหมาะกับเราเดี๋ยวถ้าเกิดผมหาเจอเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปกันละกัน ทีนี้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งในระหว่างการเล่นก็คือของเต็มนะครับผมถ้าเกิดของเต็มเนี่ยเราจะเดิน quest ต่อไม่ได้ของที่หล่นพื้นก็จะหายไปอันนี้น่าเสียดายมากให้ท่านผู้ชมเปิดกระเป๋าขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็กดคำสั่งที่มันเป็นฟันเฟืองแบบนี้ในนี้มันจะมีคำสั่งขายทันทีอยู่นะครับท่านผู้ชมก็เลือกได้เลยว่าจะขายระดับอะไรลงไปอย่างเช่นผมอยากจะขายของสีฟ้าลงไปก็คือคลิกที่เวทมนต์แล้วกดตกลงแค่นี้แหละของที่อยู่ในกระเป๋าก็จะถูกขายไปหมดแล้วตามเงื่อนไขที่เราตั้งเอาไว้แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะให้มันขายอัตโนมัติเนี่ยก็คือมาเลือกอันนี้ครับการตั้งค่าตัวเลือกอัตโนมัตินะครับแล้วเราก็มาเลือกว่าจะขายอะไรบ้างเช่นขายอุปกรณ์นะครับระดับอะไรลงไประดับเวทมนต์ก็คือสีฟ้าลงไปเนาะส่วนอันนี้คือเป็นระดับทักษะไงไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องติ๊กก็ได้นะครับอันนี้ก็กดใช้ได้เลยนะครับแล้วก็กดตกลงแค่นี้แหละเวลาได้ของที่มันมีระดับสีน้ำเงินลงไปก็จะขายทิ้งทันทีครับส่วนพวกหนังสือทักษะคริสตัล rune อะไรเงี้ยก็สามารถขายได้นะครับผมแต่อันนี้ผมคิดว่าอย่าไปขายเลยเก็บไว้ก่อนดีกว่า ยกเว้นว่าเล่นไปไกลๆแล้วไงหิน rune เริ่มเยอะก็อาจจะมาตั้งเงื่อนไขในการขายก็ได้ อีกวิธีหนึ่งในการเคลียร์กระเป๋านะครับก็คือการเอาไปวางขายนั่นเองครับท่านผู้ชมเปิดตัวเมนูขึ้นมาครับแล้วมันจะมีตรงเนี้ยร้านหลอมนะครับอ่าแล้วถ้าเกิดเราอยากจะซื้ออะไรก็ซื้อได้ถ้าเกิดอยากจะขายแล้วก็คือกดขายตอนแรกผมคิดว่าอันนี้มันเป็นระบบแบบฝากของขายอะไรเงี้ยปรากฏว่าไม่ใช่เว้ยเดี๋ยวดูเงินของผมนะ สองสองหนึ่งสี่เก้าใช่ป่ะพอผมกดขายสักอันหนึ่งอันนี้ก็แล้วกันกระโปรงของสาวใช้มันจะมีราคาขึ้นด้านล่างใช่ไหมครับอ่ะกดขายเลยปั๊บแล้วก็เข้าไปดูที่ร้านหลอมใหม่จะเห็นว่าตังผมเด้งขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมครับก็เรียกได้ว่าเป็นการขายจากระยะไกลนั่นแหละทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคอนเทนต์อื่นๆกันบ้างดีกว่าครับด้านขวาครับผมล่าบอสนั่นเองครับตั้งแต่เวลสามสิบขึ้นไปถึงจะล่าได้แล้วก็เริ่มล่าตั้งแต่เที่ยงถึงเที่ยงคืนนะครับแล้วความพิเศษของ dungeon นี้เลยคือเราจะต้องเลือกผู้เล่นอื่นไปด้วยอีกสี่คนนะครับใครก็ได้เลือกไปเลยครับอันนี้มันจะไม่ได้ออนไลน์นะคือสี่คนเนี้ยจะเป็น เอ ไอ มาช่วยเราสู้นั่นเองครับ เข้ามาแล้วก็บวกกันอีลุงตุงนางเลยครับมองแทบไม่เห็นบอสเลย <laughs> แล้วมันจะมีเวลากำหนดด้วยนะครับก็คือต้องจัดการให้ได้ภายในห้านาทีครับส่วนตัวผมเลเวลสามสิบของก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรก็สามารถที่จะผ่านมันไปได้แบบชิวๆเลยครับใช้เวลาสามสิบวินาทีเท่านั้นเองอะ คอนเทนต์อื่นๆนะครับมันจะแอบอยู่ด้านบนนะครับที่เป็นเมนูขีดสามขีดนั่นเองนะครับเอาที่เกี่ยวกับการต่อสู้ที่ผมเห็นนะครับมันจะมีการชกมวยแต่ว่ามันจะเริ่มวันจันทร์หน้านะครับก็คือ สิบโมงเป็นต้นไปอ่ะก็คือถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดอ่ะมันไม่สามารถที่จะเข้าร่วมได้ส่วนเรื่องของการเล่นกับเพื่อนก็มีนะเห็นคำสั่งโซเชียลใช่ป่ะอ่านั่นแหละคลิกเข้าไปได้เลยครับมันจะมีแบบว่าให้เราทำภารกิจร่วมกับผู้เล่นอื่นนะครับแต่ว่าต้องเลเวลสามสิบขึ้นไปก่อนนะครับเราถึงจะสามารถเข้าไปร่วมปาร์ตี้กับผู้เล่นอื่นได้และบางคนเขา request ไว้สูงกว่าเลเวลสามสิบด้วยถ้าเกิดท่านผู้ชมชวนเพื่อนมาเล่นแล้วนะครับดันไม่เจอผู้เล่นอื่นหรือเพื่อนของเราอยู่เลยทำไงได้บ้างใช่ไหมครับอ่ะก็ลองเปิด option ขึ้นมาที่เดิมเลยขีดสามขีดด้านบนนะครับแล้วไปที่คำสั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับคือถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ได้เข้าเซิร์ฟเวอร์สาธารณะเนี่ยมันก็จะไม่เจอผู้เล่นอื่นเลยครับ ส่วนคนที่เลเวลยี่สิบห้าขึ้นไปนะครับมันจะมี dungeon ให้เราลงเลยนะคุยกับคนนี้ครับผู้สำรวจซากหักพังนะครับอยู่ในเมืองนั่นแหละเดินหาดูแป๊บเดียวก็เจอนะครับเขาจะมี dungeon ให้เราลงเห็นไหมเลเวลยี่สิบห้าขึ้นไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวเลเวลสามสิบเจ็ดก็จะมี dungeon อื่นๆให้ลงด้วยนะครับผมกดมาแค่นี้แหละมันก็จะลงเลยนะครับแล้วก็ปล่อย bot ได้เลยเต็มที่จะเดินไปไหนจะอะไรไงได้เลยเต็มที่นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะออกก็คุยกับคนเดิมก็ได้ไกด์ใต้ดินคนนี้สามารถออกไปด้านนอกได้หรือไม่ก็ใช้เมนูกลับไปที่หมู่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันส่วน dungeon อื่นๆนะครับให้ท่านผู้ชมเปิดเมนูขึ้นมาแล้วใช้คำสั่งย้ายก็ได้ครับผมแล้วก็และคราวนี้ก็ไปเลือกที่เมนู dungeon นะครับมันจะมี dungeon ประจำวันให้เราลงด้วยนะเออแล้วก็มี dungeon ที่ผมพาไปลงเมื่อกี้นั่นแหละครับก็ลองไปดูกันแล้วกันนะครับมีอะไรก็ไปให้หมดนะครับสมมติว่าท่านผู้ชมเคลียร์ dungeon หมดแล้วแล้วเราจะไปปล่อย bot ที่ไหนอะไรยังไงใช่ไหมเผื่อแบบไม่ว่างทำ quest ไงให้ใช้คำสั่งสนามนะครับเขาจะมีบอกเลยครับว่าเราควรที่จะไปเวลที่ไหนก็กดย้ายไปได้เลย และเกมเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งด้วยตรงที่ว่าท่านผู้ชมไม่ต้องเปิดเกมทิ้งไว้นะครับปิดเกมไปได้เลยนะมันมีแบบฟาร์มอัตโนมัติฟาร์มออฟไลน์ให้เราเลยแบบชิลๆพอท่านผู้ชมเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในเกมแล้วนะครับให้ลองไปดูเมนูภารกิจนะครับไอ้พวกเนี้ยมันจะมีแบบภารกิจที่ quest ที่ผมทำอยู่ใช่ไหมแล้วก็ดูด้านบนมันจะมี tab สอง สาม สี่ที่เป็นแบบภารกิจประจำวันเออ achievement นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยสามารถมารับรางวัลได้ถ้ามันขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ แล้วช่วงเนี้ยมันยังมีกิจกรรมด้วยนะครับเวลาที่ท่านผู้ชมไปต่อสู้ monster มาน่าจะเห็นว่าเอ้ยเราได้ item ลูกมะพร้าวมาเพียบเลยใช่ไหมครับลูกมะพร้าวเนี่ยสามารถเอาไปแลกที่ร้านค้าได้ให้ท่านผู้ชมดูที่เมนูด้านบนเหมือนเดิมครับมันจะมีร้านค้าอีเวนต์อยู่นะฮะแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่าสามารถเอามาแลกได้จริงๆครับแต่อาจจะแอบส่องดูหน่อยครับว่าในนี้มีอะไรให้แลกบ้างหู ได้เพชรได้อะไรไปเต็มเลยนะเนี่ย แล้วมะพร้าวเนี่ยผมพูดตรงๆว่ามันก็ไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นนะถ้าขยันเล่นหน่อยผมว่าโหแลกได้แทบทุกรายการเลยนะเนี่ย เอาละก่อนจากลากันไปเราไปดูการตั้งค่ากันบ้างดีกว่านะครับ ก็อยู่ที่เมนูที่เดิมเลยครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่า ในนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการตั้งค่าภาษา ซึ่งผมก็ได้อธิบายไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของเกมที่เป็นการตั้งค่าเสียง การตั้งค่ากราฟิกอะไรเงี้ย ซึ่งผมปรับไว้สูงสุดหมดแล้วนะครับ แต่ก็อย่างที่เล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นว่าเกมนี้กราฟิกสไตล์พิกเซลเป็นแนวตั้งนะครับ ก็ไม่ได้ใช้กราฟิกอะไรมากมายเท่าไหร่ครับ งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันครับ ใครที่เล่นแล้วมีประสบการณ์ก็มาแชร์กันได้นะครับ